ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยน สวัสดี เพื่อนโนนสูงฟิชชิ่งทุกท่านนะครับ
พามาฆ่า
พบกับนาอีกแล้ววันนี้ วันนี้ช่างโต้งช่างโต้งพานายโยมาฆ่าครับพากับนาอาร์ตมาเชือดนะครับวันนี้นิ่มมาก
พามา
ไม้สวยไม่รวยได้ยังไง
ปลาตัวนี้หอมาตะบานนี่นี่
นะครับ
แนวใส่ป่าสองอัน
นายโยเตรียมถุงมาสองถุง
มาจะได้แบกเมื่อป่า
โอ้มัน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 ต่างจากที่ผมมามือแรกสอง
ไม้สวย สวยจริงๆครับไม้
มันเป็นใจดอกขันงัวนะมันเป็นดอก
ถ้ามีเรือได้นะ
บอก หมู่บ้านผมมาเช็คแล้วอายุ
มีเรือเข้าไปนี่แก้มเลยนะ
อันนั้นเราก็ เราก็ไปตกแบบหยอดทั้งสี่ไหม ชิงริ้วไหม
อ๋อ ตกน้ำพุม
แต่ว่าเป็นขั้นไม้ไผ่แม่นหมู่บ้านเรามาตีอยู่ข้างจนมือตื้อๆป่ะ
ไปยกเอา
โอ้ใจเอาพี่
ปรากฏ นโนวันนี้จะพา
ยางมันไก่อยู่ดิ
นโยบอกว่า
กิโลไปละ
ไพ่ซี่ครับ
โอ้น่าใส่สองอันเนาะไม่ต้องห่วงครับ
อืมนี่ใช่สอง เจอ
อ๋อ
เจอกัน
เอาที่มาใส่ปลาสองอัน
แดดมันหัวตะออก
เดี๋ยว
จะเฝ้า
พากันย้ายไม้ ไม้สอง
มันบวกเดียวกันไหม อย่างเงี้ยน้ำใส่ผมอยู่นี่ไหมโยบอกแนว
สี่ห้าครับ พากันตายแดดครับ
ดูแล้ว
ไม่ไรปะดู
ฮะ
ไม่ไรปะดูนี่
เดี๋ยวมาเจอกัน
พ่อแม่ผมบอกให้ฟัง เพิ่นเป็นเด็ก
แบบนี้ก็สวยสิครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ อ้าว มาแล้วครับ ดันโล ดันโลอีกแล้ว สวยๆปากกุ เต็มปากครับ นี่ เบ็ดพริกสมคำล่ำลือ นะครับ เบ็ดพริกเบ็ดพริก คุ ทะลุเพดาน นี่ เอาเบ็ดพริกนะ พริกเลย โอเค ดูอีกรอบ ใส่ดีใส่ดี มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม ใส่งามๆ ปลาคู่อีกแล้วครับ ลายแบบนี้ ต้องโดน เก็บปลาก่อนนะครับ สั่งตรงยางหัวเลยครับเพื่อนๆมารุ่นซอยกัน จะกินข้าวลิง จะกินปลา โชคดีนะครับนะครับมีแม่แรง ทางส่งมีบอก
น้อยเนี่ย
โชคดีมีอย่างอะไรสำรอง พุ่นละได้บ่ล่ะมีหมองขึ้นบ่ล่ะ ข้านปีกนกหลัง รถกระตำ เออ เอาเดี๋ยว เปลี่ยนอย่างซอยสร้างส่งกันนะครับ <laughs> สีเบือ
ลองไปใหญ่ก็ได้
อย่างพอ
วาง
โอ
หาวัดป่า
้ ไปบุญเลยวะ